ลูกแปดเดอะซีรีส์ เจ้าที่เจ้าทาน เจ้าดินเจ้านา เจ้าดินเจ้าดอนเจ้าป่า บ่ให้ตื่นบ่ให้ท้วงได้ พวกผู้ข้ามาดี สบายดีคุณลุงคุณป้าลูกหลา
สบายดีจ้ะลูก
มาเยี่ยมมายามครอบครัวลูกแปด แล้วก็สิมาเบิ่งไฮ่เบิ่งนาให้ FC เพิ่นได้เบิ่งได้ชม หลายคนก็ว่าให้เขาปลูกนั่นปลูกนี่ ปลูกพุ้นปลูกพี้ ปลูกหั้นปลูกนี่ เบิ่ง กูอยากให้คนที่ว่านะเขามาปลูกนี่ มาปลูกเองแม่สู ผู้ใดสิให้เขาปลูกนะ หือ มาปลูกเองเลย ก็คิดว่ามันสิง่ายขนาดนั้นนะ ทุกอย่างมันต้องใช้เงิน เธอเข้าใจไหม ต้นทุนเขา เงินเขาบ่มี มันก็เฮ็ดหยังบ่ได้คือเก่าหั้นแหละ
เถียงก็แม่น เฮือนก็แม่น คือว่าบ่อนที่สร้างครอบครัว มีลูกมีเต้า
เถียงไผนี่ ฮะ
เอาทางเราไปสูบน้ำ
เอเชีย เอเชียเถียงไผ โอ้ย กูไม่ไหวจริงๆ
ทำนั้นก็น้ำบ่
ผ้าหยังนะ ผ้าห่มบ่ หือ อิหยังบ่อนอยู่นี่นะ ตุ๊กตา แม่นเบิด เออ นี่อยู่บ้านนะเฮ็ดแบบนี้ คอกไก่นะ เด้อ มีเงินแล้วไปซื้อน้ำมันนะ มาปาดไม้นะ เฮ็ดคอกไก่แบบนี้ มันจั่งสิอยู่ ตำนานลูกแปดเดอะซีรีส์นะฮะ รอบ 3 ปีเกิดขึ้นอีกแล้ว กูแนมเห็นบันไดแล้วกูย้าน กูกลัวมาก
คือหน้าเนี่ย
นี่ก็เถียงนาครอบครัวลูกแปดเดอะซีรีส์
มาย้อนอดีตที่เพิ่นเคยอยู่
พ่อแม่ลูกแปด โปรด โปรดยังวะ โปรดบอกครอบเจ้าที่เจ้าทานด้วย เพราะว่าพวกนี้มาแล้วมันสิเสียงดัง เจ้าที่เจ้าทานเพิ่นบ่เป็นหยังดอก เพิ่นฮู้อยู่ว่าเฮาซ่อยเหลือเขา เบิ่ง ลูกแปด มันสิบ่เฮ็ดเส้นกูซะบ่นี่บ่ ฮะ
ตื่นก่อนเด้อเจ้านะ
ลูกแปดกูกลัว กูบ่กล้าขึ้น กูบ่กล้าเสี่ยง อ้วนมึงอย่า <coughs> ไฮ่นานะดาว เด้ กูกำลังบอกให้ FC คนนี่บอกให้เขาปลูกนะ ให้มาปลูก เขาบอกไผเก่งนะ
มันมีมอง
แม่ แม่ ลูกผู้มีเงินแท้ๆ ลูกก็บ่มี คันลูกผู้มีเงินแท้ๆ ลูกก็บ่ปลูก ฉันเอง ฉันก็มีเงินแต่ฉันไม่ปลูกหรอก ปะ ลงไปทางพู้น ไปเบิ่งที่นาลูกแปดนะฮะ จักเล็กจักน้อย ขึ้นไป ลงไปฮอดตะพายก็ขึ้นมาเด้อ บ่มาได้รอบนี้นะ ขี้คร้านย่าง เออ เพราะว่าผู้ใดอยากเบิ่งก็เข้าไปเบิ่งในเพลย์ลิสต์ เคยถ่ายให้เบิ่งแล้ว เอเชีย ไสนาเจ้า เอเชีย มันมาถึงถิ่นมันเลย
สบายดี มาหน้าร้านหน่อยเด้อ สบายดี
สบายดี สบายดีลูก นาเจ้าบ่นี่นะ นาเจ้าบ่ มันบ่เว้าได้พี่น้องเอ้ย หากมันเว้ากับพ่อกับแม่มัน โอ้ย เป็นถ้อยเป็นความ เบิ่งดูนะ เขากินหอยนะ กินแท้กินว่า เขากินตามมีตามเกิดพุ้นนะ หอยนะ วิญญาณหอยเห็นไหม พวกเธอเห็นไหม วิญญาณหอยเต็มหมดเลย ใช่ เบิ่งดูนะ สิให้เขาปลูก ก็เมื่อยนะผู้เว้าเด้ <coughs> เบิ่งดู อิหยังสิมาเฮ็ดนางาม เบิ่งดู คันเขาสิมาหากินก็ต้องได้ออกมาพี้ ความไกลน่ะ นั่งรถไถออกมาน่ะ 21 นาทีเมื่อกี้น่ะ หนองใหญ่เขาเด้ ปลาตัวนี้น่ะนี่ ทางลูกแปดเที่ยวไปหากินพี่น้อง จะเป็นห้อง ขนาดท่านหมากหินเด้นี่เนาะสู สูไปเหยียบได้นะกระดอกกระเดียดได้บ่สูบ่ หึ จนทางเป็นห้อง
เที่ยวแต่ละที่เป็น 10 คน
อ๋อ เนาะ เก้า
เออ เก้าคน นี่บอกนายเรื่องอะไรก็ได้
โอ้ย ไอโฟนข้อยก็ฮ้อน
พี่น้อง มันสิปลูกนะได้
<laughs> มันสิสาวหน้าได้บ่
รถไฟจะมาดูดเขาได้
ประเด็นนั้นได้แต่ห้อง เออ เขาก็เฮ็ดนาบ่สู่ไฮ่นะ ที่มีไฮ่นานะ
ได้จักสอบกับปีนี้ได้ 20 ปลายบ่ ก็ถือว่าข้าวก็งาม
โอ้ เจ้าของนาแล่นแล้ว
งามอยู่เด้ เบิ่งตอเฟืองก็สูงงามอยู่ คันมีหลายกว่านี้ก็ถือว่าอันนั้นก็สิได้หลายอยู่ดอก มันก็งามอยู่
โอ้ย คันดินเพียงมันก็ได้หลายแหละ สู สูก็บ่อึดข้าวแล้วแต่ละปีนั่น อันนี้อะไร สิใส่เงินจักแสนจักล้านมาเบิกนานะ เออ ลูกแปด สูพากันไปสุมถ่านนั่นนี่บ่ โอ้
แฮงอยู่เนาะ จะเบิ่ง
มึงดูนะ กอไผ่ก็จะตายบ่เนาะสู ดำเอาละวะนี่นะ
โดย ดำ
ดำเอาแล้วมันจะงาม อุ้ย สูลูกแปด น้ำบกบ่นั่นนะ ดูดไปใส่
เอาปลาไปแลกข้าว
ฮะ
ดูดเอาปลาไปแลกข้าว
ก็บ่ได้หลายบาท
เออ ดูดหนอง หนองใหญ่นะ ดูดไปเลย ไปดู
ดูดเอาปลาไปขายบ่
เอาไปแลกข้าว
ผู้น่ะ ผู้ความดิ้นรนเขานะ เอเชีย เบิ่ง น้อยๆ นี่ โอ้ มา เออ เขาสิบ่ค่อยเว้านั่นเว้านี่พี่น้องเอ้ย ก็คือเรื่องอัน
ไก่เจ้านะ เออ ไก่เรายังมีอยู่เลย
ก็คือเรื่องอันที่เขาเป็นหนี้นั่นแหละ ไผใส่มองนะ ฮะ ยังเกาะ เอ้า กูนึกว่าคนยืนอยู่หั้นสู เขาสิบ่ค่อยเว้า คือเรื่องเป็นหนี้แหละ คันเฮาบ่ถามเขาก็บ่ตอบ นี่เฮามาเห็นน้ำบกนี่ ปกติมันมีน้ำนี่ตัวนี้นะ เขาเพราะว่าเขาจูบเบิดแล้วว่าซั่น จูบเอาปลาไปแลกข้าว จูบตั้งแต่อัน บ่อุ่น จูบตั้งแต่เกี่ยวข้าวแล้วพุ จูบเอาปลาตั้งแต่เกี่ยวข้าวแล้ว แม่ เขาจูบไปแล้วน้ำนะ ใส่ ใส่ ใส่ไก่นะ นี่งัวลูกแปดนะ แม่นบ่ ผู้น่ะนอนๆ ผู้แม่เขาก็ยังขึ้นไปดำ ความสามารถเขานะ เป็นกูนะ แม่ เป็นกูนะ ไม่ค่ะ อยู่โน่นปานนั่นนะ บ่ได้ว่าเด้อ นั่นหน้ากวนเลิงๆ กว่านี้ ยังปลาแล้ว เขาพอบ่มีทางเลือกบ่รู้ผู้ ถ่ายเบิ่งสูงๆ เนาะ เขาก็ดำ <coughs> ดูดจักมื้ออุ่น
เดือนนึง
ป๊าด
กองเอาได้แบบบ่ได้ใส่น้ำมัน กองใส่ท่อ กองเอา
กองบกบ่ใส่น้ำมัน เดือนหนึ่ง
คือยังน้ำนี่อยู่ไส
น้ำมันออกบ่อเด้
เออ แม่ เจ้าเบิ่งความเลิกของมัน โอ้ย เมื่อกี้แนมมาคิดว่าคนยืนอยู่ คิดว่าคนใส่มอง
อันนี้ หลานปาดเองมือโหลด
แม่ตั้งแต่ที่ใดน้องนั่น
น้องแต่
พ่อแต่แม่พุ้น
ปลาใหญ่ได้ตัวใหญ่อยู่ แต่เก่านั้นได้บ่
โอ้ย มันสิไปได้เขากับเสียงนายมันได้
เบิ่ง เบิ่ง
อ๋อ แต่ละปีได้เป็น 100 โลพุ้น
ปลาน่ะได้
แต่ปีนี้เนี่ยบ่ได้ฮอด 20 โลซ้ำ
มันออกไปเบิดเนาะแม่เนาะ แทนที่มันสิอยู่ น้ำบักหลายๆ พุ้น ย่างลงมาแต่เทิงพุ้น
ขนาดสูบแห้งก็ยังออกบ่อบ่กว่าพุ้น
อยู่ทางนั้นก็มีไฮ่นาอีกบ่ ลืมแล้ว
ก็มี ก็บ่หลายไฮ่
ในข้างพายนี่
เทิงหัวพาย
ไฮ่นาเขาน้อยเดียวหนึ่งใดที่มันสามารถเฮ็ดนาได้นะ ลงมา
ฮอด 30 ไฮ่อยู่บ่
บ่ฮอดดอกเนี่ย เลี้ยงลงมา
20 กว่าเนาะ
เขาจูบเอาปลาไปแลกข้าว เขาจูบเอาปลาขึ้นเบิดแล้ว เขาจูบเป็นเดือน กองเอาเป็นเดือน แล้วบัดนี้น้ำที่มันใสนี่น้ำมันออกบ่อ
อ๋อ ใส
เบิ่งสภาพ กูสิมาขุดกะปูแนวใดวะ กูแนมเบิ่งกูกะท้อแล้วคันเป็นกู โอ้ย สมมันทุกข์มันยากอีหลี
บ่มีดอกฮูกะปูนะ
มาพี้พ่อลูกแปด อยากไปเบิ่งบ่อนวางมา วางอันบาดาลนะ ทางพู้น
นี่จะขวมแม่เอื้อยมัน โดนขวมโลด
โอ้ย
น้ำใสอีหลีเนาะ กองนะมันบกคักบกแน่แท้บ่ จั่งว่าได้ปลานะ
โดยจนแห้งเด้
เออ <coughs> พาไปเบิ่งวังบาดาล
กองนี่
เอเชียในไส วังบาดาลอยู่ในไส
ใช้ตรงโยใหญ่ๆ คืออัน บ่ ใส่อันรถไถ
วังบาดาลอยู่ในไสนะ
ใส่รถเฮาได้กอง ฮะ คาดคันแล้วถ้าเอาลงทางนั้นแล้วเฮาไปดูดมันก็ไหลออก
บ่ อยู่ในไสวังบาดาลน่ะ
ไปดูดปากทางลุ่มมันก็ไหลออก
เอายังเด็ด
ปะ
ปากคันนี้แล้วกองไว้ จุ่มน้ำทางนี้ ทางนี้ก็จุ่มน้ำไปก่อน
แม่
โดย
ลูกมาเบิ่งแล้วสิมาให้กูขุดกะปูไปกิน จักกูสิไปขุดในไสกะเป็นกูวะ
เจ้าคิดว่าเจ้าสิขุดได้อยู่
กูย่างหนีกูนี่ ก็เป็นเห็นจังซี่นะ
แม่น
กูบอกเลย เบิ่งดู
ไก่คันมันบอกงูพุ่นบอก
บ่ ก็ขึ้นแล้ว มาเบิ่ง มาเบิ่ง ไปย่างมาเบิ่งว่าจูบลงไปแนวใด
บูรากูนก็ยังเป็น
อันนี้ยังเลิกอยู่แม่นบ่นี่
นี่หนูไปเห็นมัน
ป๊าด ตัวยังเพียงคอ เขาใส่รถขุดไปแบบนี้เนาะ ต้นไม้อะนะ ต้น ผู้น่ะ ผู้การน้ำนะ พี้การน้ำ พี้ พี่น้อง การน้ำอยู่เทิงพี้ มันอยู่ไกล ถ้ามาอยู่นาก็อยู่ผู้เดียวเป็นตาย้านเนาะ อันนี้ได้เขาอยู่ไกลหมู่ อันนี้ได้เนี่ย
วันนี้คือสิเลิกเนาะ โดย น้ำเขียว
อ๋อ สามารถเอาโยนหินลงเบิ่งดู พ่อลูกแปด นี่ นี่ อ้วนบ่ต้อง นี่พ่อลูกแปดเอาหินก่อนนี่ โยนลงเบิ่งดู ยังฮู้ว่ามันเลิกมันตื้นส่ำใด สุดยอด เติบท่วมหัว อ๋อ แต่เป็นตาเล่นอยู่นะ
มันใสเนาะ ปีเฮามาปีหน้าเคยน้ำมันยังไหลอยู่เลย
ป๊าดโธ่
ใช้ต้นกองอะไร กองขาดสิเป็นได้บ่
กองเขาก็
ใส่ตัวท่อ ใส่ท่อใหญ่ ท่อตะแคงเนี่ย
ท่อจำใส่รถไถอันนี้
ท่อตู้ใส่กอก
เออ จะพอจากเดือนหนึ่ง
เออ มันก็จะไหล
ท่อ 35 นะ
เออ
ใส่สามท่อ สามบาท
เบิดไหลเบิดมื้อ ไหลเบิดคืน ไหลเบิดเว็น
เดือนหนึ่งก็ยังว่าแม่ใหญ่ซ้อน
เออ ไหล
เจ้าก็เผาอยู่ตลอดอยู่เวลาเจ้ากอง
ก็บ่ละเผาแล้วเผา มันจอดลงไปไหลถูกเผา มันยังไหลปลาอย่างนี้
ผมจะว่ามันอยากบกแล้วก็เอาเครื่องมาลงเอาเบิดก่อน
บ่
เดี๋ยวผมเห็นบ่ ไผสาเหตุหลีนะ
ร้านเลย
เออ คุณน่ะวะ เอฟซีว่ามันขี้คร้าน มันไม่ได้ขี้คร้านนะจ๊ะ
หลีก็มี
กูพูดขี้คร้านกว่ามันอีก กูคงบ่มีเฮหลี <laughs> เนาะแม่ แม่ เฮาน่ะขี้คร้านกว่าเขาอีกเนาะ เฮาบ่มีฮอดหลีนะเฮาน่ะ ขอเบิ่งขอชมหน่อยเด้อ เจ้าที่เจ้าทาน แม่ แม่สอน นี่นะนี่ อันนั้นท่อเฮ็ดหยังวะ มื้อนู้นน่ะ หินน่ะ เป็นชั้นๆ ลง
ลัดปลาได้ม่วนได้อย่างนี้ ปลาซิว นี่มันมีปลา
ปลา
ท่อน้ำไหลมาได้ใช่นี่
อีเอ้ย หินน่ะ ลงไปก่อนกันอยู่นะหั่น น้ำคือสิไหลแฮง
หรือว่าเราตันไว้บ่
เซบังเฮียงหั่นน่ะ
เราตันไว้ไปจังคนเอา เพราะว่าปีก่อนคือเป็นหลายเนาะ
พ่อลูกแปด อันนั้นน่ะหินเขาเจ้ามากองบ่ หรือว่ามันกองเอง ฮะ
นี่คือหน้าสูบแบบ
นี่มันลงไปจากนี่ ว่าอยู่ เพราะว่ามาปีก่อนนะ มันบ่ได้เป็นชั้นหลายขนาดนี้
แม่นบ่ได้เป็นชั้นหลายขนาดนี้ปีก่อนนั้น มันยังไปทางโลด
แสดงว่าน้ำลงมาแฮงอีหลีจากเทิงนะ
ปลาที่อันนั้นได้ มันเอาไปฮอดพุ้นติ มาไหลไปสินะ นี่แล้วมันก็สิสุเอาแถวนั้น
น้ำริ้วเด้ แม่ใหญ่เลย
และท่อนี่มาไว้เฮ็ดหยังนี่ท่อ
ก็น้ำมาหลาย
หึ เอาหนองบ่ตัวนี้นะ
เขาใช้เตาแป๊บมาเพื่อเขาอยากกอง
กระจกท้องเฮียเขาว่า โอ้ย ร่างเมียมึงคัน คันบ่เบิ่งสถานที่ค่ะ
ขนาดน้อย เอาจะแกงบอน เอาบอนเมือแกง
แม่เศร้าว้าว
คุณอะลายอยู่เนาะ บอนทางใต้ก็มี
อีแม่อยู่ซื่อ
ปลาก็สิมีบ้างแม่ว่านะ
มี
ปลาน้ำอะไร
กระเลิกเติบ
บ่ อันน่ะ ปลาน้ำเพื่อนบ่
บ่ พ่อลูกแปด มันมีน้ำอีกแม่นบ่ ลำมาห้องลงไปนี่นะ
น้ำจากหนองลำ
แม่นบอนกินได้บ่นี่นะ
บอนกินได้ หาบอน บอนหวานได้ บอนคัน
อ๋อ อย่างแรกละบัดนี้
หนองลาวน่ะน้ำหลายนะ
บ่ได้เบิ่งผัวนะ ผัวลงไปเนาะ
อย่าลง ซื้อเกิบส่งเปียก หมู่เบิ่งจังนึง นี่ละไปบ่จังพื้น บ่จังพื้น หมู่อยู่โคกโตพะลงน้ำ หมู่นางอำตามโตพะแล่นไปบ่เซา
โอ้ย อีเท้าเจ้าน้ำกะว่า
เป็นที่พยาเหรอ เจ้า
ก็เป็นลูกแปดเดอะซีรีส์ภาค 3 พี่น้องเอ้ย ก็ได้มาเห็นอีก เฮามาปีก่อนมันเป็นสันลงมาบ่ได้หลายขนาดนี้ แค่สันเดียว ย่างลงมาแล้วเป็นผัก
ยามน้ำมาเจ้าสิกินปลาเซ่เนาะ อุดมสมบูรณ์กว่าจุ๊บข่อยอีก ไปกินฮอดปลาเซ่แล้วนะ
ไอ้ปลาเซ่แล้วคือปลาเซ่
มาเซ่บางเยียง
ปลาหลายอยู่ มันลงมา หมายถึงว่าหน้าฝนน่ะ
มันก็มาแล่นขึ้นตาดเนี่ย ก็มาหลังขึ้นตาดนี่
ปลาขาว
ก็ยังว่าเขาน่ะ คันยามหน้ายามฝนเขาก็สิบ่อึดปานใดแนวอยู่ในกินนะ ยามแล้งนี่เขาอึดกว่าเฮานี่น่ะนี่ เขาสิให้ไปหากะปูหมดดู ก็เป็นลูกกูยอมเด้อสู
เด้นี่โหกะปูแต่นี่
มาตามห้วย
กูยอม
หน่อไม้ได้กินยามน่ะ บ่มีกอเลยหน่อไม้นะ เบิดซีดเลย
หน่อไม้เทศ
บ่มีปอก บ่มีกอก็มาปลูกสู่ FC ให้สู่ปลูก ปลูกน้ำมันแถวข้างเถียงนั่น
ปลูกยามฝนแล้วปลูกปะนี่ เพราะว่าก็
ส่ำนี้เด้อพี่น้อง เมื่อยเด้
มาแต่ไกล